You are on the mirrored side of the map. The lanes are
ได้มาแล้ว
Welcome to Wild Rift.
โอเค
Minions have spawned.
วันนี้อยู่กับเกมที่คนน่าจะรู้กันว่า LL Wild Rift นะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่าเออร์กอตนะ กับ skin รถถังฝั่งธน โอเค วันนี้ขอเป็นเกมที่ดีแล้วกัน ชิวๆไปเจอกับ อาร์ทร็อก เราค่อนข้างจะอาจจะเสียเปรียบนะ ก็เกมนี้ชิวแล้วกันก็เป็นช่วงการเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ ทำงานหนักนิดนึงนะ ก็
Ally slain.
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกของเดือนเลยก็ได้นะ เพราะว่า ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับผมที่ มีผู้ติดตามขึ้นมาสักนิดนึงจะถึง100คนละ ก็เยี่ยมไปเลย โว้วโว้วโว้ว ก็ต้นเกมเราน่าจะเสียเปรียบนะ เพราะว่า damage เออช็อกแม่งโคตรแรงเลย เราต้อง save ฟาร์ม อย่าไปหืออย่าไปเอือเขา
Enemy missing.
ไอปิงอะไรวะ อะไรหายเพื่อน เราต้องไปช่วยก่อน มาแล้วมาแล้ว รถถังฝั่งทน โอ้ แปดนะ นี่เขากลัวเราขนาดนี้เลยนะ เราแค่เดินมาเข้าถึงกับแบบนี้ เข้าข้างตัวเองจัด โอเคมาเข้าเลนกันต่อ เลนนี้เฟกก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ชิวๆไป ลาดคลิป รอมีของ รอ ulti มา ulti เออร์กอดก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า มันค่อนข้างที่จะใช้ยาก โอ้โห แรงจังอะพี่ชาย เฮ้ย อู้ ulti เบ้า จบละ แย่ละ จัดการมันเพื่อน อย่างนั้นแหละ เพื่อนซีหวังปึก
Slain.
น่าจะมาเร็วกว่านี้นะ เมื่อกี้ว่าทุกคนก็ลืมเรื่องฉากอันติเบ้าไปนะครับ มันค่อนข้างที่จะ Make in Heaven มากเลย Make in China Chinese อันติมันใช้ยากอ่ะให้ทำไงอ่ะ
Enemy slain.
เราต้องแบบให้ทีมเรามีสตันเยอะๆนะ เราถึงจะแบบใช้ได้แบบ ตรงเป๊ะ แล้วแบบไอตัวเออร์กอดแม่งทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์ก็คือแบบ อันติยากจริง 283 นี่แค่มันแค่ skill เดียวนะ มันยังไม่ทันได้ตีเราเลย แล้วก็โดนแค่รอบเดียวด้วย โอเค ไปฟาร์ม ก็คือไม่ได้ลงคลิปนานผู้ติดตามก็หวังว่าจะไม่ลดกันนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะแบบ อ้าย เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันนะ เฮ้ย แย่แล้ว อุ๊ย จบละท่านผู้ชม
Middle turret is under attack.
พลาดว่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรอของนะ มันของ ถ้ามีของก็น่าจะพอแบบ พอสู้อะ ถอกได้อยู่
First turret destroyed.
แต่ว่าไม่สู้ดีกว่านะครับ เราเน้นไปแบบว่า เป็นเน้นทีมไฟท์ดีกว่า ดูดิ เรายิงมันไม่เข้าเลย
Ally slain.
โดนกดแบบนี้แย่อยู่นะ แต่ป่าเราอยู่ล่าง โอเค พุ่งไม่โดนอ่ะ ปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือการที่ skill 3มันช้านะ มันกดมันจะแบบพุ่งไปได้ คือต้องรอแบบ รอถอยหลังตดนิดนึงอ่ะ เหมือนกาดิโออ่ะ แต่กาดิโอแม่งยังพุ่งเร็วกว่า เฮ้ย เพื่อนถอยก็ได้เปล่า เฮ้ย ได้ปะ ไม่ได้ อันตีมันกลัวไปก่อน ก็
On my way.
หวังว่าท่านผู้ชมก็จะชอบกันนะครับผม ส่วนคลิป Minecraft ก็เดี๋ยว Minecraft ไอ้ RL Craft ก็ค่อนข้างที่จะแบบ นะ ยอดผู้ชมก็ค่อนข้างน้อยอ่ะ ก็ ทำไงได้นะ คลิปเรามันไม่ได้คุณภาพขนาดนั้น แต่เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกัน
Infernal Dragon have spawned.
อีกอย่างคือมันมีปัญหาเรื่องไอ้โทรศัพท์ผมนะ คือโทรศัพท์ผมมัน
Attack the Enchanted Ensemble.
หัวชาร์จมันใช้ไม่ได้อ่ะ
The enemy team has slain the Enchanted Ensemble.
หัวชาร์จมัน เสียนะ ชาร์จเสียไม่พอก็คือแบตก็แบบเริ่มจะเสื่อมแล้วด้วย ก็คือต้องรอเก็บตังค์ทำงานเก็บตังค์นะ
Bottom turret is under attack.
คงต้องทำงานเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ดีแบบ ที่ราคาไม่ค่อยแรงสักเครื่องไม่ก็แท็บเล็ตก็ได้ ก็ถือว่า YouTube ก็คือเป็นงานอดิเรกของผมนะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบเผื่อแบบวันใดวันหนึ่งแบบ จะมีคนแบบว่าเข้ามาดูกันอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเหนื่อยๆงานแล้วเข้ามาดูผมอะ <chuckles> สุดยอด ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ช่วง บ่นไปเล่นไป ก็ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนในช่องผมมัน ทุกคนแบบ อายุไหนกันแล้วนะแต่ว่าผมไปดูในแบบบอร์ดที่ของในสตูดิโอมันส่วนมากก็อายุประมาณเท่าไหร่นะ20-30ไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่นะ เด็กอะก็มา19-20อะไรเงี้ยพวกเด็กมหาลัยอะ เฮ้ยๆๆใจเย็นดิ กำลังแพร่มอยู่ คือเราต้องเล่นแบบ ในป้อมอย่างเดียวเลยนะ อันนี้เป็น ranking นะครับผมอยู่ rank Emerald นะ Emerald 2 Emerald 1นี่แหละ ทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็เล่นบ่อยอยู่นะแบบเลิกมาแบบทำงานก็เล่นเลยอะไรเงี้ย พอได้หัวอุ่นๆนะ
Danger, danger.
หุยๆๆๆ โอ้โฮยิงไม่เข้าเลยอะ อะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้สักคิวเลยอะตายไป2ตัวแล้ว ยากอะจริงๆยากมาก
Ally slain.
โอเคค่อยๆเล่น ไม่นะ แต่จริงอะผมอยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์มากเลยนะว่าเออคลิปผมเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือแบบทุกคนชอบไหมแต่ว่าดูจากอันนี้คนแบบคุณยังไม่ค่อยสนใจนะ คือผมทำปกแบบปกไม่ค่อยสวยเท่าไร
On my way.
และอีกอย่างเนื้อหาในเกมก็ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไรเลย <chuckles> ชอบทำแบบคลิปที่มันแบบปัญญาอ่อนชิบหายเลย ไอ้คลิป RL Craft ก็คือหัวร้อนนะก็ไม่ค่อยมีคนดูแต่ว่าคลิป Shorts อะมีคนดูเยอะนะ คนดูสัก1,000-2,000คนอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนอาจจะเห็นใน Shorts เยอะกว่าในวิดีโอนะ ก็อย่างว่าแหละ Algorithm ยูทูบมันก็ ส่วนมากมันจะเน้นไปทางคลิป Shorts มากกว่า ก็เดี๋ยวอาจจะลงคลิป Shorts บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยเป็นแบบไฮไลต์ LOL บ้าง RL Craft ก็เดี๋ยว ค่อยๆทำไป เฮ้ย ได้ปะมานี่เลย สวย นะ เป็นคิวแรกของเรานะต้องขอบคุณ AD และ Support ที่มาเสนอให้เราเราก็เลยสนองได้นะครับ มาเพื่อนได้ป้อมทีมเวิร์กสำคัญสุด มาเลยมาเลยมาช่วยปูนาขาเกตัวนี้ในการฟาร์ม อีนี้ค่อนข้างสวยนะแต่ว่ามันแจกนะผมไม่ได้ซื้อหรอกไม่ได้มีตังค์ซื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น คือตัวละครเราคือถ้าเข้าไปคุกวงในคือถ้าไม่ได้แบบ skill 3โดนนะคือจบเลยนะ ยืนเอ๋ออย่างนั้นอะแล้วถ้าฝั่งนู้นมีซีซีเยอะก็จบเลย มา เฮ้ย ulti 3วิ พอจะได้ไหม โอ้ไม่ได้โอ้โห เดมโห ถอยดีกว่าเพื่อนไม่น่าไหวนะ ก็ โอเคนะฮะ มา มาลุยกันต่อดีกว่า
Engage.
เพื่อมังกรมังกร เฮ้ยมันมาเฮ้ย เฮ้ยหลังเราโดนเพื่อน มาขอตัวหนึ่งได้เปล่าเอาบัมก็ได้ ยิงมันเพื่อนเออสวย อุ้ยโคตรแรง ใจเหล็กอะพาสซีฟเมื่อกี้แม่งเลือดหายเลยสมิล่า ฝั่งนู้นมันเอาตัวแก้ทางมาด้วยนะครับมันเอามอร์กาน่ามาคือเป็นตัวแก้ทางเออร์กอดได้ดีระดับหนึ่งเลย ถ้าแบบเราแปะ ulti ไปปุ๊บแล้วมันกด skill 3โลให้เพื่อนอะถ้ามันกดทันนะถ้าคนกดช่ำๆอะ เราโคตรเสียเปรียบเลยหมายถึงตัวผมเนี่ย คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ ulti อะ แล้วก็ตัว ไอตัวละครแก้ทางก็จะมีโอลาฟแล้วก็ ทีเดเมครับ ทีเดเมไม่รู้แก้ไหมวะ แต่ว่าเคยลองดูแล้วมันแบบพอ ulti ไปตอนมัน ulti อะมันดูดมาก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ตายอะดิ คือมันค่อนข้างที่จะแบบ ตัวแก้ทางก็ โอลาฟก็แก้ทางไม่รู้ว่าไอ้ผ้าคลุมล้าง buff อะที่เป็นของรองเท้าอะไม่รู้มันแก้ได้ไหม แต่ว่ากูขอยิงมันก่อนเลย ถ้าเออกดเจอตัวบางๆอ่ะมันยิงสู้ได้นะ เฮ้ยกูโดนเพื่อนนี่กูมีโล่กาดิโอ แข็งอยู่แข็งอยู่
Engage. Attack this champion.
อ้าว ชิบหาย กลับบ้าน กลับบ้านอะไรของเราเนี่ย ก็ อีกอย่างหนึ่งคือคลิปไอ้ Minecraft IL Craft อะมันค่อนข้างที่จะคำหยาบเยอะนะ แต่ว่าผมว่า นั่นแหละ คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ หัวอุ่นง่ายนะครับ ก็ ว่าแต่ผมถ้าเล่นเกมพวกแนวแบบแนวผีน่าจะ ทุกคนน่าจะชอบนะ แบบ ตกใจแล้วแบบสบถคำหยาบออกมานิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องคำหยาบก็จะพยายามเบาๆลงนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ นะ หยาบแบบพอดีก็โอเคแล้ว ถ้าหยาบเยอะไปมันก็ไม่ค่อยน่าดูนะ หยาบแบบตกใจแบบ อุ๊ย เชี่ย อะไรเนี่ย ควย อะไรเงี้ย โอเคได้อยู่มั้ง <chuckles> อุ๊ย เสียงลำโพงบลูทูธ sorry นะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนแบบคนมาบ่นแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไม่ช่วยเคลียร์คลิปหรอ ปล่อยเราเคลียร์คลิปคนเดียวได้ไง
Engage. Engage.
ตีเลย บวกเลย เฮ้ย อึดอยู่ อึดอยู่ เฮ้ย เอาเลย นี่ คาซิกกูเปิดแล้ว เฮ้ย ร้อนติ ร้อนติ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย มานี่ ตายไปดิ นี่กูรอ เรารอจังหวะนี้มานานแล้วนะ น่าจะจบแล้วไหม โอ้โห ตานี้ไม่ได้ show off โชว์อะไรเลย ก็ถือว่ามาบ่นเล่นๆแล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนอาจจะชอบนะ อุ้ย ก็ โอเค จบเลย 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 ย่อ จบเลยเพื่อน ยิงป้อม เย้ อุ้ย อะไรเนี่ย โทษทีนะ ลืมปิดโหมดพระจันทร์นี่ ชนะเว้ย ทั้งที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ต้องขอบคุณ support กับไอ้ป่านะครับ ปูนทีมทุกคนเลยนะครับ ที่มาช่วยกันแบกผมนะ เฮ้ย แทบไม่ได้ทำอะไรเลย เอา Emerald 3 เออ จำผิด ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ carry กดใจให้เลยฮะ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ไปละ